สิ่งที่ คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ นะครับได้โพสต์นะครับใน Facebook นะครับ ในข้อหาบิดเบือนและข้อหาที่ไม่เป็นความจริงนั้นนะครับได้ปรากฏขึ้นเป็นหลักฐานชัดเจนแล้วนะครับว่าคุณหญิงหน่อยนะครับซึ่งเป็นประธานพรรคไทยสร้างไทยนะครับเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับกลับเป็น ผู้นำหรือเป็นตัวอย่างที่นะครับไม่ควรกระทำและเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในการใช้นะครับโพสต์เฟซปลอมหรือเฟซที่นะครับ fake news ที่ไม่เป็นความจริงนะครับบิดเบือนกล่าวหาใส่ร้ายสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนลักษณะอย่างนี้ถือเป็นการกระทำผิดกฎหมายนะครับผมจะยกตัวอย่างให้เห็นว่านะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับได้โพสต์ในเฟซนะครับเมื่อวานนี้ในเวลานะครับ 15:34 น.นะครับเมื่อวานนี้เวลา 15:34 น.นะครับโพสต์บอกว่าวันนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อใหม่สูงเป็นลำดับหนึ่งของโลกนะครับ ที่ 14,150 รายและมีผู้เสียชีวิตสูงสุดสูงเป็นอันดับที่2ของโลกที่118 รายนะครับแล้วก็อ้างข้อมูลจาก ที่มาแห่งหนึ่งนะครับพอมีกระแสพี่น้องประชาชนนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าข้อมูลเป็นไปได้ยังไงมีกระแสโซเชียลนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณหญิงหน่อยนั้นใช้ข้อมูลมาจากไหนอย่างไรพอรู้ว่ากระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็นะครับตามเรื่องของการใช้เฟซปลอมแล้ว fake news แล้วนะครับรีบแก้ทันทีครับปรากฏว่าคุณหญิงหน่อยรีบแก้นะครับในเฟซของตัวเองนะครับ แก้ในเวลาจากเดิมเนี่ยโพสต์เวลา 15:34 น.นะครับแล้วมาแก้เวลา 17:41 น.นะครับ 17:41 น.แก้ว่าเป็นว่าวันนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อใหม่ จากเดิมนะครับว่าเป็น ผู้ติดเชื้อสูงเป็นระดับหนึ่งของโลกแก้เป็นมีผู้ติดเชื้อใหม่และเสียชีวิตสูงเป็นระดับต้นๆของโลกจากเป็นลำดับหนึ่งของโลกเป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับที่ 14,150 รายและมีผู้เสียชีวิตที่118 รายนะครับนี่คือ แก้ข้อความจากผู้ เสียชีวิตสูงเป็นระดับที่2ของโลกนะครับเห็นไหมครับแก้แล้วครับแก้ครับในเวลาไม่กี่ใช้เวลานะครับประมาณร่วมนะครับ2 ชั่วโมงนะครับก็แก้ข้อความใหม่ลักษณะอย่างนี้คือพฤติกรรมนะครับนี่เห็นไหมครับแก้เพจใหม่ด้วยครับว่าวันนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อและมีผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็ แก้จากอันดับหนึ่งของโลกเป็นระดับต้นๆของโลก นี่คือสิ่งที่คุณหญิงหน่อยได้กระทำนะครับ ผมถามกับคุณหญิงหน่อยรับผิดชอบหรือไม่อย่างไร ความผิดสำเร็จแล้วนะครับ ดังนั้นผมเรียกร้อง2ข้อครับ ข้อที่1คุณหญิงหน่อยต้องออกมาขอโทษกับสิ่งที่ได้กระทำผิดหรือได้โพสต์ออกไปแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายเป็น fake news เฟซปลอมเนี่ยเฟซ ที่บิดเบือนเนี่ยครับ ช่วยออกมาขอโทษหน่อยครับ ขอโทษประชาชนคนไทยว่าได้กระทำผิดไปแล้ว ได้พลาดไปแล้วนะครับ ได้บิดเบือนไปแล้วนะครับ ช่วยออกมาพูดหน่อยขอโทษหน่อยได้ไหมครับ ออกมาขอโทษ ข้อที่2ถ้าคุณหญิงหน่อย ไม่ออกมาขอโทษนะครับ เมื่อมีความผิดทางกฎหมายแล้ว ละเว้นไม่ได้ครับ เมื่อไม่ขอโทษ สังคมจะขอโทษจะอาจจะให้อภัยนะครับ แต่ถ้าไม่ขอโทษ ผมก็จะส่งเรื่องนี้ให้ฝ่ายกฎหมายได้ตรวจสอบว่านะครับสามารถดำเนินคดีในข้อหา โพสต์เฟซ ปลอมเนี่ยฮะ fake news เนี่ยนะครับดำเนินคดีทางกฎหมายได้หรือไม่อย่างไรจะต้องส่งให้ทีมฝ่ายกฎหมายได้ดำเนินการ